โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kie Alan คลิปนี้นะครับก็คือความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Behind You ซ่อนเงาผี หนังเรื่องนี้นะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังผีนอกกระแสนะครับ ซึ่งเป็นหนังผีที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นอกกระแสของผมในที่นี้ก็คือไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นหนังผีที่เฉยๆอะไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก แล้วก็การเล่าเรื่องในช่วงหลังๆของหนังเนี่ยน่าผิดหวังแล้วก็ดูมีหลายจุดนะครับที่แบบว่าดูแล้วหงุดหงิดมาก ทำไมตัวละครไม่ทำอย่างนั้น ไม่ทำอย่างนี้ คือแบบมึงทำแบบนั้นทำไม ทำไมมึงไม่ทำแบบนี้อ่ะ เออ ผมรู้สึกแบบนั้นมากเลยนะครับ ในตอนดูอยู่เนี่ย แต่มันก็มีข้อดีอยู่นะครับ ในช่วงแรกของหนังเนี่ย ผมชอบมากที่หนังเล่าเรื่อง แล้วก็แบบบิ้วอารมณ์เราให้แบบน่ากลัวน่ากลัวสร้างบรรยากาศนะครับ แล้วก็รวมถึงฉากจัมป์สแกร์อะไรอย่างเงี้ยที่มีออกมาไม่ว่าจะเป็นใช้ดนตรีในการจัมป์นะครับ หรือจะเป็นผีออกมาเป็นตัวเป็นๆเนี่ย ก็ถือว่าทำออกมาได้แบบน่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าจะเทียบชั้นกับพวก The Conjuring Annabelle อย่างเงี้ย ผมว่ายังเทียบไม่ได้เลยนะ ผมยังรู้สึกว่า The Nun เนี่ยยังดูน่ากลัวกว่าหนังเรื่องนี้เลยอะเออ คือตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะทำคลิปเป็นคลิปสปอยหนังเรื่องนี้นะครับ แต่แบบผมไม่รู้จะสปอยยังไงแล้ว ผมรู้ไหมว่าแบบตอนที่ผมอัดคลิปอยู่อะผมแบบลืมหนังเรื่องนี้เกือบหมดเลยอะตอนดู ตอนอัดคลิปอยู่อะเออ แบบแม่งรู้สึกแปลกมากอะว่าแบบทำไมกูพูดออกมาสปอยไม่ได้วะ หรือว่ามีวิญญาณบางอย่างก็เป็นได้ ผมดูแล้วผมรู้สึกผิดหวังมากเลยนะจากจบอะผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะแบบว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ทำผมแบบว่าไม่อยากดูหนังผีแบบนอกกระแสเลยอะเออแต่โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอะแต่ผมก็อยากจะแบบบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูหนังผีอะไรเงี้ยก็ไม่ติดนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปดูแต่ก็อยากให้ทำใจเอาไว้สำหรับคะแนนนะครับที่ผมให้ในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมขอให้คะแนนอยู่ที่ สี่เต็มสิบนะครับ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังผีที่น่าผิดหวังมากๆ และนั่นก็เป็นความรู้สึกของผมนะครับที่มีต่อหนังเรื่อง Behind You ซ่อนเงาผี ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เพราะว่าผมผิดหวังกับหนังเรื่องนี้ในตอนจบมากๆเลย รู้สึกว่าแบบหนังไม่ควรเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเอาจริงๆผมไม่อยากให้เพื่อนๆไปดูนะ เก็บตังค์ไปดูเรื่องอื่นดีกว่าแบบไปดูกรีนแลนด์เงี้ยไอ้ที่มันแบบอุกกาบาตตกโลก อันนั้นก็แบบผมดูมาแล้วเหมือนกันนะ แต่ก็แบบยังพอทนกว่าหนังเรื่องเนี้ย เออ ถ้าเพื่อนๆไปดูมาแล้วเนี่ย คิดยังไง รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คุยกันได้ ผมพร้อมจะแบบคุยมากเลยกับหนังเรื่องนี้ เพราะว่าอยากฟังเพื่อนๆเหมือนกันว่าเพื่อนๆหงุดหงิดเหมือนผมไหม รู้สึกแบบผิดหวังเหมือนกันหรือเปล่า ก็บอกกันได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ช่องของผมเนี่ยก็จะปล่อยคลิป ในวันที่อยากปล่อยอ่ะเออพูดแค่นี้แหละ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปให้มันไกลๆ ให้ผมมีผู้ติดตามเยอะๆสักทีนะครับ